เมื่อนานมาแล้ว วิชาเป็นชาวเขาชาวดอย บ้านของเขาอยู่บริเวณตีนเขาสูง แวดล้อมที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ และแน่นอนว่าที่นั่นก็จะต้องมีลำห้วย ลำห้วยนี้ชื่อว่าลำห้วยแสงสู ลำห้วยสายนี้เปรียบเสมือนเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงร่างกาย ลำห้วยแห่งนี้ไม่เคยที่จะแห้งเหือดหายไป แม้กระทั่งในช่วงหน้าแล้ง ระดับน้ำในลำห้วยนี้ก็แค่เหลือน้อยลงเท่านั้น แต่ในช่วงหน้าน้ำ ลำห้วยสายนี้ก็จะยิ่งมากโขเลยทีเดียว วิชาพอเริ่มโตเป็นหนุ่มอายุรุ่นรุ่น เขาก็ได้เดินทางเข้าไปทำงานในเมืองกรุง และทุกเทศกาลและวันหยุด เขาก็มักจะกลับมาเยี่ยมบ้าน และในปีนี้ก็เช่นกัน วิชาได้กลับมาเยี่ยมบ้าน แต่ที่พิเศษไปกว่านั้น วิชาได้พาเพื่อนชายคนหนึ่งมาด้วย ซึ่งเป็นเพื่อนที่ทำงานของเขา ชื่อว่า ชัยเดช เนื่องจากบ้านของวิชานั้นอยู่ไกลจากตัวอำเภอ กว่าเขาจะกลับมาถึงบ้านก็เป็นเวลาค่ำ การเดินทางเข้าหมู่บ้านของวิชาเป็นการนั่งรถกระบะสองแถวเข้ามา
ไอ้วิชา บ้านมึงนี่ร่มเย็นดีว่ะ น่าอยู่ อากาศก็ดี ไม่เหมือนในเมืองเลย ร้อนก็ร้อน
เออดิวะ ป่าเขาทั้งนั้น เดี๋ยวกูจะพามึงไปเล่นน้ำให้หนำใจเลยว่ะ
เยี่ยมไปเลยว่ะ แต่เสียอย่างเดียวถนนเข้าบ้านมึงเนี่ย โคตรแย่เลยว่ะ ไอ้วิชา
เออ เป็นธรรมดาแหละ ถ้าบ้านกู perfect ไปซะทุกอย่าง ก็ Amazing ดิวะ เออ
แล้วรถกระบะสองแถวก็แล่นขึ้นสะพานไม้ ทำให้จังหวะการแล่นรถเริ่มสะเทือนมากขึ้น จนวิชากับชัยเดชก็ต่างตัวลอย
เฮ้ยไอ้วิชา มึงทำไมไม่บอกกูก่อนวะ ว่าที่นี่มีสวนสนุกด้วย <laughs>
เอาน่า สะพานไม้ มันจะไปเรียบเหมือนสะพานปูนได้ไงวะ
ทั้งคู่ก็ต่างพากันหัวเราะชอบใจ แต่แล้วชัยเดชก็ต้องอ้าปากค้าง เมื่อสายตาของเขาไปสะดุดกับอะไรบางอย่างในความมืด แล้วชัยเดชก็มีทีท่าว่าจะเอ่ยปากถามวิชา
ไอ้วิชา กูเห็น
เออ ทางข้างหน้าก็จะถึงบ้านกูแล้ว มึงมองไปข้างหน้าสิ เห็นไฟดวงโตๆที่หน้าบ้านกูแล้วน่ะ
คำพูดของวิชาก็เป็นผล ทำให้ชัยเดชมองตาม แล้วลืมสิ่งที่กำลังจะเอ่ยถามไปในทันที แล้วรถกระบะสองแถวก็เลี้ยวเข้าบ้านของวิชาเป็นอันเรียบร้อย คืนนี้ชัยเดชได้นอนในมุ้งกับวิชา เพราะเป็นการเดินทางที่ยาวนานมาตลอดเส้นทาง ทั้งคู่จึงหลับไปได้โดยง่ายดาย
ไอ้วิชา กูเห็นใครไม่รู้อยู่ตรงนั้น
ชัยเดชพูดไปก็พลางชี้นิ้วมือไป พร้อมกับปากที่ร้องเรียกวิชา ส่วนวิชาก็รีบเข้ามาใกล้ๆกับชัยเดช พร้อมกับเอามือรีบปิดปาก
มึงอย่าทัก มึงอย่าทัก โบราณเขาห้าม
ชัยเดชก็รีบดึงมือวิชาออก
อะไรของมึงเนี่ย ก็หายใจไม่ออกดิ ปาติโท
ชัยเดชยังพูดไม่ทันจบคำดี ทั้งวิชาและชัยเดชก็เห็นใครบางคนกำลังวิ่งตามรถกระบะสองแถวที่พวกเขากำลังนั่งอยู่
นั่นไง นั่นไง มันตามมาแล้วไอ้วิชา นี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย
ชัยเดชที่นอนหลับตาอยู่ก็ทำมือทำไม้ตะเกียกตะกาย จนวิชาที่นอนหลับอยู่ข้างๆต้องปลุกให้ชัยเดชได้สติ
ไอ้ชัย ไอ้ชัย
เฮ้ย เฮ้ย ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
ช่วยอะไรของมึง กูไม่เห็นจะมีอะไรเลย แม่ มานอนบ้านกูคืนแรก ก็ละเมอเลยนะมึงอะ
เฮ้ย เล่นเอาซะเหนื่อยเลยว่ะ
เฮ้ย นอนนอน เดี๋ยวก็เช้าแล้วล่ะ
ชัยเดชถึงแม้ว่าจะหลับตาลงแล้ว แต่ภาพในหัวของเขายังชัดเจน จนเก็บเอามาฝันเป็นเรื่องเป็นราว พอเช้ามา วิชาก็พาชัยเดชไปเที่ยวรอบหมู่บ้าน ชัยเดชได้เห็นความน่ารักและความเป็นมิตรของชาวบ้าน ให้เขารู้สึกอารมณ์เหมือนกับว่า ชัยเดชเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวหมู่บ้านของชาวเขา เพราะชัยเดชมีหน้าตาเหมือนกับชาวต่างชาติ ผิวพรรณก็ขาวมาก จนบ่าย วิชาได้พาชัยเดชมาที่ลำห้วย
นี่มันคือลำห้วยที่พวกเรานั่งรถผ่านเมื่อคืนนี้ใช่ไหมวะ
เออดิวะ ลำห้วยที่นี่เหมือนสายเลือดของหมู่บ้านกูเลยนะเว้ย เพราะมันไม่เคยแห้ง
มันจะเป็นไปได้เหรอวะ ลำห้วยมันก็ไม่ได้กว้าง หรือดูลึกมากเลยนะเว้ย
อ้าว ไอ้นี่ มึงคิดว่ากูพูดเล่นหรือไงวะ กูพูดจริงนะเว้ย
นี่มึงเล่นอะไรวะเนี่ย
เอ้า ก็กูบอกว่า กูจะพามึงมาเล่นน้ำไง มึงไม่เชื่อกูเหรอ
แล้วชัยเดชกับวิชาก็แหวกว่ายพากันเล่นน้ำกันอย่างชื่นใจ ไม่นานก็มีชาวบ้านที่เอาผ้ามาซักบ้าง บ้างก็พาสัตว์เลี้ยงมากินน้ำ จนชัยเดชไม่ได้พูดถึงเรื่องที่เขาได้เห็นเลย พอเริ่มที่จะโพเพ วิชาก็ชวนชัยเดชให้ขึ้นจากน้ำ
ไปเหอะ จะมืดแล้ว จนจะมองไม่เห็นทางแล้วเนี่ย
เฮ้ย กำลังเย็นสบายเลย ต่ออีกหน่อยไม่ได้เหรอ
มึงไม่กลับก็เรื่องของมึงนะ กูขึ้นละ ไปละ แล้วเจอกันที่บ้านนะ
ชัยเดชที่คิดว่าวิชาคงไม่ใจร้ายที่จะทิ้งเขาไว้ตรงนี้ เขาก็ยังเพลิดเพลินใจแหวกว่ายอยู่ในลำห้วยอย่างสบายใจ พอตะวันตกดิน ความมืดมาเยือนอย่างจริงจัง ชัยเดชเริ่มแน่ใจแล้วว่าวิชาไม่ได้รอเขาอยู่จริงๆ ชัยเดชจึงรีบขึ้นจากลำห้วย แล้วรีบเดินตามกลับบ้านไปตามเส้นทางที่คิดว่าตัวเขานั้นน่าจะจำได้ ระหว่างที่ชัยเดชเดินไป เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีหยดน้ำร่วงกระทบพื้นดินไปพร้อมๆกับเสียงฝีเท้าของเขาที่กำลังก้าวเดิน ชัยเดชจึงหันกลับมาดู แต่ก็ไม่เห็นมีใคร เขาจึงหันมากวาดสายตามองกลับไปที่ลำห้วย เขาก็เห็นว่ามีบางอย่างกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ๆ
นั่นมันอะไรวะน่ะ
แล้วชัยเดชก็ก้าวขาจะวิ่ง แต่ก็ดูเหมือนว่าขาของเขาแข็งเสียแล้ว ชัยเดชได้แต่ยืนขาสั่นอยู่กับที่ แต่เขาก็ยังหันหลังไปมอง ชัยเดชก็เห็นร่างผู้หญิงกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ๆ ชัยเดชก็ยิ่งแน่ใจว่า สิ่งที่เขาเห็นมันต้องเป็นผีแน่นอน เพราะมันลอยตัวขึ้นเหนือพื้นดิน มันเคลื่อนเข้ามาใกล้ๆกับตัวเขา แล้วมันก็ก้มเข้ามา
อย่าทำอะไรผมเลยครับ ผมไม่ใช่คนแถวนี้
แต่ดูเหมือนว่าผีตนนี้มันจะไม่ยอม แล้วมันก็หิ้วร่างของชัยเดชขึ้นมา แล้วพากลับมาที่ลำห้วย พอถึงกลางลำห้วย กระแสน้ำที่ก่อนหน้านี้เคยไหลเอื่อยๆไปเรื่อยๆ กลับไหลแรงขึ้น ชัยเดชถูกปล่อยร่างลงในลำห้วย จนชัยเดชเกิดอาการสำลักน้ำ แล้วเขาก็พยายามตะเกียกตะกายให้ได้ ชัยเดชน่าจะกลัวตายมากกว่ากลัวผี พอชัยเดชขึ้นจากลำห้วยได้ เขาก็สับขาวิ่งไม่คิดชีวิต ถนนหนทางต่อให้มีต้นไม้ขึ้นหนารกทึบ เขาก็สามารถวิ่งผ่าไปได้ แต่การวิ่งของชัยเดชก็ดูเหมือนจะไร้ประโยชน์ เพราะต่อให้ชัยเดชวิ่งไปทางไหน เขาก็ยังเห็นผีผู้หญิงล่องลอยตามมาอยู่ดี จนชัยเดชเกิดความรู้สึกเหนื่อย เขาจึงตัดสินใจหยุดยืนสู้กับผี
ปัดติโท จะตามอะไรกันนักหนา เหนื่อยแล้วนะเนี่ย กลัวก็กลัว หนีก็หนีแล้ว ยังไม่หยุดอีก เอาแต่หัวเราะมันตลกตรงไหนวะ
ผีผู้หญิงตนนี้ไม่พูดไม่จา แต่กลับตรงดิ่งเข้ามาทำร้ายชัยเดช มันบีบคอชัยเดชอย่างแรง จนเขาจะหายใจไม่ออก
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย อ้า
ระหว่างที่ชัยเดชกำลังถูกทำร้ายโดยไม่มีทางสู้ได้ ดวงตาของเขาก็จ้องมองเขม็งไปที่ผีผู้หญิงตนนี้ จนชัยเดชนั้นนิ่งเงียบไป แล้วร่างของเขาก็ถูกปล่อยทิ้งลงสู่พื้น
ไอ้ชัย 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 มึงอยู่ไหนวะ ไอเดช มืดค่ำแล้ว ทำไมยังไม่เข้าบ้าน
วิชาเอาตะเกียงมาเดินส่องหาชัยเดช แต่ก็ยังไม่พบชัยเดช จนวิชาเดินไปสะดุดกับก้อนหินจนล้มลง วิชาเริ่มใจคอไม่ดี แต่ก็ไม่รู้จะไปหาทางไหนต่อ เพราะเส้นทางที่เดินได้ในหมู่บ้านก็มีเพียงเท่านี้ วิชาจึงเดินคอตกกลับไปบ้านด้วยใจเป็นห่วง
หรือว่าเราจะพาเพื่อนมาตายวะ เฮ้ย มันหายไปไหนของมันวะเนี่ย
พอเช้า แสงตะวันส่องสว่างแล้ว วิชาก็ได้พาชาวบ้านมาช่วยกันออกตามหาชัยเดชอีก พวกเขาพากันเดินตามเส้นทางที่จะเดินไปได้ และตะโกนร้องเรียกชื่อชัยเดชเป็นระยะ
ชะ เดช เด เด
จนวิชาเดินมาพบกับร่างชัยเดชนอนคว่ำหน้าตาค้างอยู่ที่พื้น
เฮ้ย ไอเดช เมื่อคืนกูก็เดินมาตรงนี้นี่หว่า ทำไมไม่เจอมึง
วิชาพยายามปลุกชัยเดชให้ตื่น แต่ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น วิชากับชาวบ้านก็พากันหามชัยเดชกลับมาที่บ้าน แล้วแจ้งหมอยาประจำหมู่บ้านให้มาช่วยดูอาการชัยเดช หมอยาได้เตรียมยามาให้ชัยเดชกิน แล้วเช็ดเนื้อเช็ดตัว แต่ชัยเดชก็ยังนอนแน่นิ่งอยู่ วิชาจึงได้ไปตามหมอธรรมประจำหมู่บ้านให้มาช่วยดูอีกแรงหนึ่งด้วย
หมอจูเยชอง ช่วยเพื่อนผมด้วย
หมอจูเยชองจึงได้นั่งสมาธิแล้วเอาสายสิญจน์มาผูกข้อมือให้กับชัยเดช ไม่นานชัยเดชก็ขยับตัวลืมตาแล้วผุดลุกขึ้นนั่งในทันที แล้วชัยเดชก็จับเนื้อจับตัวเหมือนกับว่าให้แน่ใจว่าเขายังไม่ตาย
ไอเดช มึงเป็นอะไร
กูเจอผีที่ลำห้วยว่ะ มันบีบคอกู กูจำได้ครั้งสุดท้ายว่ากูตายแล้ว กูจำได้แล้ว ผีตนนี้ กูเคยเห็นตอนที่กูนั่งรถสองแถวเข้ามาบ้านมึงนะ ที่ลำห้วยของมึงมันมีผีเหรอวะ
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไง กูอยู่ที่นี่มาก็นาน ไม่เห็นมีเลย
ทันใดนั้น หมอจูเยชองก็เอ่ยขึ้นมาเอง จนวิชากับชัยเดชตกใจ และแทบจะไม่เชื่อคำพูดของหมอจูเยชอง
อย่าคิดว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นไปแล้ว ในอดีตชาติเพื่อนวิชาคนนี้ เขามีความเกี่ยวพันกับลำห้วยบ้านเรานี่ละ
เพื่อนผมมันเคยเป็นกบเป็นเขียดแถวแถวลำห้วยหรือครับ
แหมไอ้วิชา ให้กูเป็นอะไรที่มันดีๆหน่อยไม่ได้หรือไง
เอาตั้งใจฟังให้ดี อย่ามัวพูดเล่นกันเลย ชัยเดชในอดีตชาติ เขาเคยเป็นเครือญาติ หรือว่าอาจจะเป็นคู่รักกับผีตนที่เขาเจอ แต่ที่แน่ๆ เหมือนเขาจะรอเวลานี้มานานแล้วนะ รอวันที่จะได้เจอกับชัยเดชนะ และฉันก็คิดว่าเขาไม่น่าจะปล่อยชัยเดชให้อยู่ดีมีสุขเป็นแน่
แล้วผมต้องทำอย่างไรครับ ผมถึงจะหลุดพ้นจากเธอ ผมอยากขออโหสิกรรม
พวกเราต้องไปที่ลำห้วยนั่นละเพื่อไปทำพิธี
หา ไม่เอาอะกลัวผี
โห มึงชวนกูมา มึงจะไม่ช่วยรับผิดชอบชีวิตกูหน่อยเหรอ
นั่นผีนะเว้ย
วิชาอย่าได้กังวลไปเลยชัยเดชคือคนที่เขาต้องการ ไม่ใช่วิชาหรอก ไม่ต้องกลัวหรอกนะ
หมอจูเยชอง วิชา และชัยเดชจึงพากันเดินกลับไปที่ลำห้วยแซงซูในเวลาเย็นนี้เลย หมอจูเยชองเริ่มทำพิธีตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน ก็ยังหาความอะไรไม่ได้กับลำห้วยสายนี้ แต่ท่านก็ยังนั่งสมาธิและทำพิธีต่อ จนพระอาทิตย์หายลับไปแล้ว เหลือแต่แสงจากดวงจันทร์
เห็นแล้ว ข้าเห็นแล้ว
เห็นอะไร เห็นอะไรครับ เห็นผีเหรอ
ใช่ เห็นชัยเดชกับผีผู้หญิงเมื่อครั้งอดีตชาติ ชัยเดชเคยมาเที่ยวที่บริเวณลำห้วยแห่งนี้
แล้วผืนน้ำในลำห้วยแสงสูก็สว่างวาบขึ้นมา เห็นเป็นภาพคล้ายกับนักท่องเที่ยว เดินเล่นบริเวณชายลำห้วยแห่งนี้ กังยู น้ำน่าเล่นจังเลย
อย่าเลยนะแซงซู อยู่ว่ายน้ำไม่เก่ง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าระดับน้ำนี้ลึกแค่ไหน และก็ไม่มีใครอยู่บริเวณนี้เลย
โอเค ไม่เล่นก็ไม่เล่นจ้ะ แต่ซูขอเอาเท้าลงไปแช่น้ำหน่อยนะ น่าจะเย็นสบายดี
ได้สิ
กังยู ถ่ายรูปให้ซูหน่อยจ้ะ สายน้ำที่นี่เย็นดีจังเลยเนาะ กังยูถ่ายรูปให้กับแซงซู และเขาทั้งสองก็นั่งเชยชมธรรมชาติอยู่พักใหญ่ จนกังยูชวนแซงซูให้เดินขึ้นจากชายลำห้วย โดยที่กังยูเดินหันหลังขึ้นมาก่อน ส่วนแซงซูนั้นก็ลุกขึ้นและกำลังเดินตามขึ้นมา แต่ไม่รู้ว่าแซงซูก้าวเดินอย่างไร เธอถึงตกลงไปในลำห้วยได้ เมื่อกังยูได้ยินเสียง เขาก็หันควับกลับไปมองที่เสียง เขาก็เห็นว่าแซงซูนั้นตกลงไปในลำห้วยแล้ว ช่วยด้วย
ช่วยยังไงล่ะ เราว่ายน้ำไม่แข็ง เราว่ายน้ำไม่เป็น
ถึงแม้ว่ากังยูจะพยายามหาเอากิ่งไม้โยนใส่ให้แซงซูจับ แต่มันก็ไม่เป็นผล แซงซูไหลตามน้ำออกไปห่างจากตลิ่ง จนร่างของเธอไม่โผล่พ้นน้ำอีกแล้ว กังยูที่อยู่ในอาการตกใจกับเหตุการณ์ระทึกนี้ ถึงกับยืนงงทำอะไรไม่ถูกอยู่พักใหญ่
ฉันขอโทษนะ ที่ฉันช่วยเธอเอาไว้ไม่ได้ ฉันขอโทษนะ
แล้วกังยูก็รีบเดินออกจากบริเวณลำห้วยนี้ไป โดยที่เขาเลือกที่จะปล่อยทิ้งร่างของแซงซูไว้ที่ลำห้วยแห่งนี้ ตอนนี้บนพื้นน้ำของลำห้วยก็ปรากฏร่างของผีแซงซู ทำไม ทำไมไม่ช่วยซู ทำไมไม่ช่วยซู ทำไมทิ้งซูไว้
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ อโหสิกรรมให้ผมเถอะนะ
อโหสิกรรมให้เขาเถอะ เจ้าจะได้หลุดพ้นสักที
แล้วผีแซงซูก็ตวัดน้ำสาดมาที่ชัยเดช จนตัวของเขาเปียกชุ่ม ทำไม ทำไมไม่ช่วยซู ทำไมไม่ช่วยซู ทำไมทิ้งซูไว้
ก็ถ้าช่วยเธอในวันนั้นลำห้วยแห่งนี้จะมีชื่อว่าแสงสูได้ไง อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะ
ข้าจะให้ชัยเดชชดใช้ให้แสงซูนะ
จะให้ผมชดใช้อย่างไรครับ
แล้วหมอจูเยชองก็ลุกขึ้นเดินกลับไป ชัยเดชกับวิชาก็รีบลุกตามขึ้นไปด้วยความกลัว และระหว่างนั้นผีแซงสูก็ล่องลอยตามมาพร้อมกับคำถาม ทำไมไม่ช่วยซู ทำไมไม่ช่วยซู ทำไมทิ้งซูไว้ หมอจูเยชองเดินกลับมาถึงบ้านของเขาพร้อมกับชัยเดชและวิชา หลังจากนี้ก็ไม่มีผีแซงซูให้เห็นแล้ว หมอจูเยชองก็สั่งให้ชัยเดชนั่งสวดและทำพิธีกับเขาภายในบ้าน
ทำตามที่ข้าบอกนะแล้วเธอจะอโหสิกรรมให้ แต่ถ้าไม่ทำตามที่ฉันบอกชัยเดชต้องถูกผีสาวแสงสูติดตามไปเรื่อยๆ เอาอย่างนั้นไหมล่ะ
ทำครับ ผมจะทำ ให้ผมทำอะไรผมก็จะทำให้เธอครับ ในวันนั้นผมใจร้ายกับเธอเกินไป
เอาชัยเดชนั่งสมาธิกับข้า9 วัน 9 คืน โดยไม่ต้องพักเลยนะ ส่วนวิชาให้นั่งเฝ้ายามอยู่หน้าบ้านอย่าให้ใครมารบกวนพวกฉันได้
วิชาก็ทำตามที่หมอจูเยชองสั่ง ถึงแม้จะมีบางช่วงที่วิชานั้นแอบหลับไปบ้าง จนครบกำหนดเสร็จสิ้นการทำพิธี ชัยเดชถึงกับเนื้อตัวซีด เพราะไม่ได้กินข้าวหรือนอนพักเลย เขาต้องอดทนอย่างหนัก เพื่อชดใช้กรรมเก่าและอุทิศผลบุญกุศลให้กับผีแซงซู
แล้วมันจะได้ผลหรือครับ หมอจูเยชอง
ได้สิ ไม่เชื่อชัยเดชก็ลองเดินไปที่ลำห้วยแสงโซดู ถ้าไม่เห็นเธอก็แสดงว่า เธอนั้นยอมที่จะอโหสิกรรมให้เจ้าแล้ว
มึงไม่ต้องอยากลองของหรอก หมอจูเยชองเขาศักดิ์สิทธิ์ เขาว่าไงก็ว่างั้นล่ะ เสร็จแล้วก็รีบเก็บของกลับเมืองกรุงกันเถอะ นี่ก็ลางานมาหลายวันแล้ว ไม่รู้ว่ากลับไป เจ้านายจะไล่มึงกับกูออกไปยัง
แล้วชัยเดชกับวิชาก็รีบกล่าวลาและขอบคุณหมอจูเยชอง แล้วรีบออกจากบ้านไป เพื่อไปเก็บของที่บ้านของวิชา พอเก็บของที่บ้านวิชาเสร็จ พวกเขาไม่รอช้า รีบจ้างรถกระบะสองแถวในหมู่บ้าน ให้รีบไปส่งที่ท่ารถ และระหว่างทางกลับในเวลาบ่ายคล้อย เส้นทางก็ต้องผ่านสะพานลำห้วยแซงซู วิชาถึงกับย้ายมานั่งข้างชัยเดชด้วยความกลัวผี
เฮ้ย ไอ้วิชา นี่มันกลางวันแสกๆ มึงจะกลัวอะไรวะ อีกอย่างหมอจูเยชอง เขาก็ย้ำหนักแน่นว่า ได้ผลแล้วยังไงเล่า
ระหว่างที่ชัยเดชหันมาคุยกับวิชาอยู่ แล้ววิชาก็หันกลับไปมองที่ลำห้วยแซงซู ก็ปรากฏภาพผีแซงซูนั่งบนรถสองแถว
ยังไง ยังไง
เจอผีที่ลำห้วย
แล้วปีใหม่ กูจะกลับเข้าบ้านยังไง ยังไง
แล้วผีแซงซูก็ล่องลอยกลับไปที่ลำห้วย ทำไม ทำไมไม่ช่วยซู ทำไมไม่ช่วยซู ทำไมทิ้งซูไว้